นักวิเคราะห์จาก Bank of America ก็ได้ออกมาเตือนบริษัทยนตรกรรมสัญชาติสหรัฐ ซึ่งยังคงมีโรงงานอยู่ในประเทศจีนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น GeneralMotors Ford Motor Stellantis ควรออกจากตลาดจีนโดยเร็วที่สุดในขณะที่ยังวิ่งหนีได้ ถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะไม่รอดได้เจ๊งอยู่ในประเทศจีนแน่นอนครับ ท่านจอห์น เมอร์ฟี่นักวิเคราะห์จาก Bank of America Securities ได้กล่าวระหว่างการนำเสนอรายงานประจำปีในเรื่องของ Car Wars ซึ่งเป็นรายงานอุตสาหกรรมซึ่งถูกจับตาอย่างใกล้ชิด และคิดว่า สาม ค่ายยนตรกรรมยักษ์ใหญ่จากดีทรอยต์จำเป็นต้องออกจากประเทศจีนโดยเร็วที่สุดในขณะที่ยังทำได้ สำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี รายงานนะครับว่าคำเตือนจากคุณเมอร์ฟี่นั้นเกิดขึ้นท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในตลาดจีน ซึ่งเป็นตลาดรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก หลังจากจีนนั้นได้ปรับเพิ่มกำลังการผลิตรถยนต์อย่างมีนัยสำคัญสำหรับผู้บริโภคชาวจีนและการส่งออกทั่วโลก โดยมีคำเตือนสำหรับ สาม ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากสหรัฐท่ามกลางการหารือเกี่ยวกับมาตรการลดต้นทุนอย่างรุนแรง และจำเป็นต้องการรักษาความสามารถในการแข่งขันกับผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ต่างๆ เช่น Tesla รวมไปถึงผู้ผลิตรถยนต์จากต่างประเทศ เนื่องจากยอดขายรถยนต์ อี วี นั้นซบเซากว่าที่คาดการไว้ทาง Ford ทาง จี เอ็ม และ Stellantis นั้นจึงหันมาให้ความสำคัญกับการลดต้นทุนในภาคธุรกิจทั้งหมดของบริษัท คุณเมอร์ฟี่ได้เตือนนะครับว่าค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ทั้ง สาม นั้นอาจจำเป็นต้องใช้มาตรการที่รุนแรงเด็ดขาดมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะลดค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะในการดำเนินงานด้านเครื่องยนต์เบนซิน ซึ่งเป็นผลกำไรหลักในปัจจุบัน สำหรับตลาดจีนนะครับได้สร้างความท้าทายอย่างมากต่อผู้ผลิตรถยนต์ต่างชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา คุณเมอร์ฟี่และนักวิเคราะห์รายอื่นๆต่างบ่งชี้เป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเป็นเรื่องยาก ที่จะเอาชนะความแข็งแกร่งของบริษัทจีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบ้านของพวกเขาเอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจกับผม ป๊อปณัฐพงศ์นำศรีกุลนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมติดตามข้อมูลข่าวสารและคลิปวิดีโอดีๆ ก่อนใครที่นี่ที่เดียว TNN ช่อง สิบหก ครับ